สวัสดีครับ วันนี้จะหุ้มเบาะฟอร์ดสี่ประตูนะครับ เราจะทำเป็นสองคลิปนะครับ คลิปคู่หน้าแล้วก็คลิปเบาะหลังนะครับ เบาะฟอร์ดนี่หุ้มอย่างเดียวนะครับ หุ้มสวมอย่างเดียวไม่ต้องถอดตรงไหน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูว่าคันนี้เขาหุ้มสีอะไรนะครับ เบาะพิงเรานะครับเบาะพิง เบาะพิงเราจะสวมอย่างเดียวเลย นี่ อันนี้ลายดำ เย็บได้น้ำเงินนะครับ แลบแลบแลบน้ำเงิน สวมเข้าไปแล้วก็ด้านล่างติดตีนตุ๊กแกนะครับ ส่วนเบาะนั่ง เบาะนั่งก็ติดตีนตุ๊กแกเหมือนกัน แล้วก็มีเชือก มัดอยู่ด้านล่าง
คือว่ามื้อเช้าคือว่า ติดให้คันหนึ่ง
คันเดียวคันเดียว
ใช้ของดีก็ผิด ความเขียวมีตัวดีตัวแทน
เบาะพิงเราจะพับอย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้นะครับ เพื่อมันจะสอดง่ายพับเบาะนั่งนะครับ แล้วก็แย่เชือกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ติดตีนตุ๊กแกด้านหลัง แล้วก็มัดเชือกนะครับ ส่วนเบาะพิงก็อาจจะตกแต่งนิดหน่อยให้มันเข้ารูป เรียบเรียบเนียนๆนะครับ เรียบเรียบเนียนๆ ก็จะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับผม คู่หน้าของ ฟอร์ด สี่ประตูนะครับ นี่ครับ เข้ารูปเนียนทุกสัดส่วนนะครับ นี่ เลือกสีเลือกลายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังก็หุ้มหมดเลยนะครับ หุ้มหมดเลย หนังหนานะครับ นี่จะให้ดูหนังนิดนึง นี่ครับ รวมแล้วความหนาประมาณ หกมิลนะครับ รวมหนังรวมซับ เข้ารูปทุกสัดส่วนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ คู่หน้าเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทครับ หุ้มก็ง่าย แค่สวมอย่างเดียว ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ